วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที ที่ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พลตำรวจโทปัญญามาเม่น ผู้ช่วยผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติ เดินทางมาประชุมเพื่อคลี่คลายคดี คนร้ายยิงพระอาจารย์บัณฑิตสุบันทิโต หรือพระหมอ อายุ สี่สิบแปด ปี เจ้าอาวาสวัดตอสีเสียด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี โดยมีพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมาน ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภูธรภาคสี่ พลตำรวจตรีชัยยัตสายถิ่น ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจเอกสุรินทร์ทรัพย์ม่วง รองผู้บังคับการปราบปราม พันตำรวจเอกสันติชัยนิรามัย ผู้กำกับการสี่กองปราบปราม พันตำรวจเอกณัฐนนท์ประชุม ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการภูธรสี่ พันตำรวจเอกวิทย์มุทสิน ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดอุดรธานี และตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดอุดรธานี ตำรวจกองปราบและฝ่ายสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานี พลตำรวจโทปัญญามาเม่น ผู้ช่วยผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่า
เตรียมการไว้สำหรับจะมีการเข้าตรวจสอบเป้าหมายบางส่วนนะครับเป็นเป้าหมายที่เราเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับในลักษณะของ คนเป็นตัวกลางบ้างนะครับหรือคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องใน บางขั้นตอนของการสังหาร พระนะครับก็ปรากฏว่าเราตรวจสอบแล้ว เจ้าตัวเนี่ยยังยังหลบอยู่นะครับตอนนี้ก็ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อว่าชุดที่ติดตามอยู่เนี่ยอาจจะเจอตัวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะดำเนินการอยู่ขณะนี้ก็คือการติดตามรถนะครับ รถเนี่ยที่เราพบอยู่เนี่ยมีอยู่ประมาณ หลายร้อยคันในพื้นที่ภาคอีสานนะครับที่เข้าไปในที่เกิดเหตุในวันนั้นที่มีลักษณะเดียวกันนะครับ ตอนนี้ ส่วนต่างๆนะครับ รองผู้การ จังหวัดต่างๆได้รับเป้าหมายไปแล้วนะครับก็เชื่อว่าวันนี้ทุกอย่างคงเคลียร์ว่ารถอยู่ที่ไหนนะครับรถอยู่ที่ไหนนะครับส่วนเรื่องอาวุธปืนนะครับเมื่อคืนชุดทำงานได้ไป ติดตามมานะครับก็พบว่าปืนที่ใช้เนี่ยนะครับเรา เชื่อว่าเป้าหมายในการ ที่ลงมือครั้งนี้นะครับปืนที่ใช้เนี่ยน่าจะมีอยู่ กับกลุ่มบุคคลอยู่ไม่กี่กลุ่มนะครับก็ กำลังติดตามกันอยู่ว่าจะน่าเชื่อว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ถ้ามั่นใจเราก็จะขอ หมายค้นเข้าทำการตรวจยึดนะครับก็เชื่อว่าขณะนี้ ผู้ที่ใช้จ้างวาน นะครับก็น่าที่จะ รู้อยู่แล้วว่าเรากำลังไปถูกทางนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นเกมบีบหัวใจนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วถ้า อะไรพังพลาดไป นะครับแล้ว ต้องการแก้ไขนะครับก็ มาพบตำรวจซะโดยดีนะครับยังไงเราก็ต้องถึงขั้นที่จะต้องมีการจับกุมกันอยู่ดีครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีประชุมเรื่องอะไรครับ
ประชุมก็คงจะติดตามความคืบหน้าแล้วก็ดูบางประเด็นที่ดูแล้วว่าอันไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมได้มอบให้ฝ่ายสอบสวนเนี่ยนะครับไป ทำการตรวจสอบนะครับ กลุ่มบุคคลต่างๆนะครับที่เข้าไปนะครับไปเกี่ยวข้องทั้งในขั้นตอนของการ ที่จะดูเหยื่อในดูพระเนี่ยพระเนี่ยถูกดูมาหลายเดือนนะครับพระถูกดูมาหลายเดือนนะครับว่ามีใครยังไงขั้นไหนใครอยู่ในขั้นไหนใครอยู่ในขั้นที่ไปเกี่ยวข้องก็จะต้อง รับรู้ถึงการตายของพระหรือเปล่านะครับหรือไปเกี่ยวข้องแค่บางระดับเท่านั้นนะครับก็เราจะดูกันว่า มันเกี่ยวข้องไงแต่ทั้งหลายทั้งปวง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยนะครับท่านก็ได้บอกแล้วนะครับว่าเราจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมารอบคอบนะครับแล้วก็ไม่มีละเว้นผู้ใด
ครับตอนนี้เริ่มชัดเจนแล้ว ทุกอย่างชัดเจนแล้วปมสังหารเนี่ยคืออะไรครับคืออะไรครับ
เชื่อว่าเข้าใจผิดนะครับเชื่อว่าเข้าใจผิดไป ถ้าพระองค์นี้ไม่อยู่เนี่ย มันน่าจะมีเหตุการณ์อื่นเปลี่ยนแปลงนะครับก็คงเป็นอย่างนั้นขอเอาตรงนี้เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะจะจะชัดเจนนะครับผมยังชัดเจนอยู่แล้วล่ะแต่ผมยังไม่อยาก พูดไปจนถึงจุดนั้นนะครับ
ตอนนี้ กำหนดตรวจค้นกลุ่มเป้าหมายกี่จุดครับ
ยังไม่เข้านะครับแต่เพียงแต่ว่าเราขอตรวจสอบเพราะว่ากลุ่มพวกนี้กลุ่มที่ลงมือเนี่ยนะครับ ชุดที่รับงานทำเนี่ยมีความคล่องตัวสูง นะครับผ่านงานมาพอสมควร นะครับงั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับทั้งเขาทั้งเรา นะครับทั้งหน่วยที่จะต้องเข้าแล้วก็ตัวเขาเองก็คงระวังนะครับแต่เชื่อว่าขณะนี้คงพยายามเอาอาวุธออกจากตัวไปนะครับเพราะว่าถ้าอาวุธอยู่กับตัวนะครับเราชุดปฏิบัติการเข้าแล้วก็มีการต่อสู้ก็จำเป็นนะครับเราก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของเรานะครับ
หนึ่งในนั้นมีคนมีสีร่วมอยู่ด้วยไหมครับ
อาจจะมีหรือไม่มีตอนนี้คงไม่มีสีแหละนะครับคงไม่มีสีแล้วเพราะว่าอันนี้ก็คือว่า ถ้า ได้ไปทำงานอย่างนี้ก็ก็คง คงก็คือเป็นบุคคลที่เราต้องเข้านะครับ ผู้คนเดิมมีสีอย่างนั้นแหละนะครับก็จะเป็นอะไรก็ตามก็ก็จะต้องเข้าปฏิบัตินะครับแต่ก็สิ่งหนึ่งอยากจะฝากสื่อมวลชนก็คือว่า พระ ที่เสียชีวิตท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ บางส่วนก็เป็นกังวลนะครับบางลูกศิษย์ลูกหาบางคนเนี่ยเป็นพวกผู้ใหญ่ก็โทรหาผมอยู่ว่าขอให้ช่วยเร่งคลี่คลายคดีนะครับเพราะว่าทำให้ลูกศิษย์ลูกหาบางส่วนเนี่ยไปเคลือบแคลงสงสัยนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยเท่าที่เราตรวจสอบประวัติของพระเนี่ยก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับก็อันนี้ก็ขอฝากด้วยแล้วกัน
ตอนนี้เราได้ ประสานทหารเข้าร่วมด้วยหรือไม่การตรวจค้น
เคยประสานไว้นะครับแล้วก็ถ้าเป้าหมายบางเป้าหมายซึ่งไปเกี่ยวข้องกับความมั่นคงก็อาจจะต้องขอความร่วมมือทางฝ่ายทหารเข้าด้วยนะครับ
ท่านคะถ้าตั้งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราได้มีการตรวจค้นบ้างหรือยังคะ
ยังครับ
ยังใช่ไหม
เพียงแต่ดูเพราะตัวเป้าหมายเนี่ยยังไม่เจอ